อ่าทีนี้มาถึงการคำนวณอันสุดท้ายนะคะ ก็คือการคำนวณหาปริมาณความร้อนของสารนั่นเอง ที่ครูสอนไปครูบอกไว้ใช่ไหมคะว่ามันมีอยู่สองกรณีก็คือ กรณีที่หนึ่งก็คือใช้เมื่อสถานะเปลี่ยนแต่ว่าอุณหภูมิของสารเนี่ยคงที่สถานะเปลี่ยนนะคำว่าสถานะเปลี่ยนเช่นอะไร น้ำแข็งของแข็งกลายเป็นน้ำที่เป็นของเหลวเป็นต้นนะคะ เราก็จะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล ทีนี้ Q ของเราคืออะไรจำได้ไหม Q ก็คือ ปริมาณความร้อน ปริมาณความร้อนในที่นี้หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นแคลอรี่ กิโลแคลอรี่ หรือจูลนั่นเอง ส่วน M M ของเราก็คือ มวลของสารนั่นเอง มวลมีหน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นกรัม หรือว่ากิโลกรัม ใช่ไหมคะ ทีนี้ตัว L ตัว L ในที่นี้คืออะไร ตัว L ก็คือ ความร้อนแฝงจำเพาะ ความร้อนแฝงจำเพาะของสาร คำว่าความร้อนแฝง คำว่าจำเพาะนี้ใช่ไหมคะ ครูเคยบอกว่าคำว่าจำเพาะมันคือ สารสารหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีความร้อนแฝงจำเพาะเฉพาะตัวของเขา เช่น น้ำก็จะมีค่าความร้อนแฝงจำเพาะของเขาค่าหนึ่ง เหล็กก็จะมีค่าความร้อนแฝงจำเพาะของเขาค่าหนึ่ง ทีนี้หน่วยของความร้อนแฝงจำเพาะคืออะไร ก็คือแคลอรี่ต่อกรัม หรือว่าจูลต่อกิโลกรัม อันนี้เป็นหน่วยของความร้อนแฝงจำเพาะนะคะ ซึ่งเป็นค่าเฉพาะตัวของสารนะ ทีนี้สูตรนี้ใช้เมื่อสถานะเปลี่ยน อุณหภูมิคงที่ ใช้ Q เท่ากับ เอ็ม แอล อันนี้กรณีที่หนึ่งนะคะ การหาปริมาณความร้อนของสาร กรณีที่หนึ่ง สถานะเปลี่ยน อุณหภูมิคงที่ใช้ Q เท่ากับ เอ็ม แอล ทีนี้กรณีที่สองคืออะไร กรณีที่สองก็คือ ใช้เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยน แต่ว่าสถานะไม่เปลี่ยน อุณหภูมิเปลี่ยนเช่น อะไร จาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ เพิ่มขึ้น อะไรอย่างนี้นะคะ ใช้เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยน สถานะไม่เปลี่ยน ใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ทีนี้มาดูทีละตัว Q ก็คือปริมาณความร้อนเหมือนกันใช่ไหมคะ M ก็คือเหมือนเดิมคือค่ามวลของสารนั้น ทีนี้ C ของเราคืออะไร <coughs> C คือ ความจุ ความร้อน จำเพาะ ของ ของสาร ความจุความร้อนของสาร ความจุความร้อนจำเพาะของสารในที่นี้เห็นไหมคำว่าจำเพาะ แสดงว่า สารสารหนึ่งก็จะมีค่าความจุความร้อนเฉพาะตัวของเขา เช่น น้ำก็จะมีค่าความจุความร้อนเฉพาะตัวของน้ำ เหล็กก็จะมีค่าความจุความร้อนเฉพาะตัวของเหล็ก ทีนี้หน่วยของความจุความร้อนคืออะไร หน่วยของความจุความร้อนของสารก็คือ แคลอรี่ ต่อกรัมองศาเซลเซียส หรือ แคลอรี่ กิโลแคลอรี่ ขอโทษค่ะ กิโลแคลอรี่ต่อ กิโลกรัมองศาเซลเซียส หรือ จูล กิโลกรัม เคลวิน จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะคะ อันนี้คือค่าความจุความร้อนจำเพาะของสาร ทีนี้ ทีนี้ เดลต้า T ตัวนี้นะคะ สามเหลี่ยมกับ T อ่านว่าเดลต้า T เดลต้า T ในที่นี้ก็คือ อุณหภูมิที่มันเปลี่ยนไป คำว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปหายังไง การหาเดลต้า T นะคะ เดลต้า T ก็คือจะเอาอุณหภูมิที่สูงลบด้วยอุณหภูมิที่ต่ำ การหาเดลต้า T นะ อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเอาอุณหภูมิสูงลบด้วยอุณหภูมิต่ำ ทีนี้หน่วยของอุณหภูมิคืออะไร ก็คือองศาเซลเซียสหรือว่าเคลวินอะไรต่างๆที่เรารู้จักกันมาใช่ไหมคะ ทีนี้มาสู่ตัวอย่าง ตัวอย่างการคำนวณ อันนี้ ข้อนี้ จากโจทย์ของครูก็คือน้ำแข็งมวล ยี่สิบ กรัมใช่ไหมคะ อุณหภูมิ สิบ องศาเซลเซียส เมื่อได้รับพลังงานความร้อน ทำให้มันมีอุณหภูมิเป็น สี่สิบ องศาเซลเซียส จงหาพลังงานความร้อนที่น้ำแข็งก้อนนี้เนี่ยได้รับ แล้วก็กำหนดค่าความจุความร้อนให้มีค่า ศูนย์จุดห้า แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส <coughs> พิจารณาโจทย์ข้อนี้ เห็นไหม อุณหภูมิจาก สิบ เปลี่ยนเป็น สี่สิบ องศาเซลเซียส จากสูตรของเรา อุณหภูมิเปลี่ยนใช้สูตรไหน สูตรนี้ใช่ไหมคะ อุณหภูมิเปลี่ยน แต่ว่าสถานะไม่เปลี่ยนเห็นไหม น้ำแข็งเหมือนเดิมเลย แค่อุณหภูมิเปลี่ยนจาก สิบ เป็น สี่สิบ ก็เลยใช้สูตรที่สอง ก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นั่นเอง อ่ะ อุณหภูมิเปลี่ยนนะคะ ใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ทีนี้ เราต้องการทราบค่าอะไร พลังงานความร้อนใช่ไหมคะ ที่น้ำแข็งก้อนนี้มันได้รับ จนทำให้อะไร มันเปลี่ยนอุณหภูมิจาก สิบ องศาเซลเซียส มาเป็นอุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียส สิ่งที่เราต้องการหาก็คือ Q พลังงานความร้อน ทีนี้ M จากโจทย์ข้อนี้มาดูโจทย์กัน มวล ยี่สิบ กรัม ก็คืออะไร M ใช่ไหมคะ อุณหภูมิ สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิ สิบ องศาเซลเซียสคืออะไร T ต่ำของเรานั่นเอง T ต่ำ อุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียสคืออะไร T สูง นั่นเอง ทีนี้ ค่าความจุความร้อน ตัวนี้ คือค่าอะไร ค่า C ของเราใช่ไหมคะ เขากำหนดมาให้ว่า C คือ ศูนย์จุดห้า แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส ทีนี้รู้ค่าหมดแล้ว มาแทนค่า M ก็คือ ยี่สิบ กรัม ใช่ไหมคะ มันเขียนเรียงกันอย่างนี้ก็คือการคูณ คูณ C C ของเราคืออะไร นี่จากโจทย์ C คือ ศูนย์จุดห้า เขียนหน่วยด้วยนะ แคลอรี่ ต่อ ครูครูขอเขียนอย่างนี้นะ แคลอรี่ ต่อกรัม องศาเซลเซียส คูณกับเดลต้า T เดลต้า T ในที่นี้คืออะไร ครูบอกว่าเดลต้า T คือเอาอุณหภูมิสูง ลบด้วยอุณหภูมิต่ำใช่ไหม นักเรียนอาจจะมาคิดแยกอย่างนี้ก็ได้นะ เดลต้า T คือ T สูง ลบด้วย T ต่ำ T สูงของเราคืออะไร สี่สิบ ใช่ไหมคะ ลบด้วย สิบ นี่ T ต่ำ T สูงลบด้วย T ต่ำ สี่สิบ ลบ สิบ คืออะไร ได้เท่าไหร่ สามสิบ หน่วยเป็นอะไร องศาเซลเซียส นี่ก็จะได้ค่า เดลต้า T หรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปของเรา ก็มาแทนค่าเดลต้า T ใช่ไหมคะ ก็คืออะไร สามสิบ องศาเซลเซียส ทีนี้แทนค่าครบหรือยัง M ยี่สิบ กรัม C ศูนย์จุดห้า แคลอรี่ ต่อกรัมองศาเซลเซียส เดลต้า T คือ สามสิบ องศาเซลเซียส ทีนี้แทนค่าครบแล้ว ทำอะไรต่อ หน่วยใช่ไหมคะ ที่มันเหมือนกัน G มันคูณอยู่กับ G ที่หารอยู่ ตัดกันได้ องศาเซลเซียสที่คูณอยู่กับองศาเซลเซียสที่หารอยู่ ตัดกันได้ หน่วยของเราก็จะเหลืออะไร แคลอรี่ใช่ไหมคะ C A L ดึงหน่วยมาก่อนก็ได้ คูณ <coughs> การคูณเลขใช่ไหมคะ ยี่สิบ คูณ ศูนย์จุดห้า คูณ สามสิบ ได้เป็น สามร้อย แคลอรี่ เสร็จแล้ว ตอบ คำตอบก็คืออะไร ก็คือจะต้องใช้พลังงานความร้อน สามร้อย แคลอรี่นะคะ ในการเปลี่ยนน้ำแข็งมวล ยี่สิบ กรัมเนี่ย จากอุณหภูมิ สิบ องศาเซลเซียส ไปเป็นอุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียสนั่นเอง อ่า ทีนี้ตัวอย่างข้อที่สอง โจทย์ก็คือ น้ำแข็งของแข็งใช่ไหมคะ มวล สิบ กรัม อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส เปลี่ยนเป็นน้ำของเหลวใช่ไหม อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส จะต้องใช้พลังงานความร้อนเท่าใด อันนี้กำหนดให้ค่าความร้อนแฝงจำเพาะ ของการหลอมเหลวเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย แคลอรี่ต่อกรัม จากโจทย์ใช่ไหมคะ ก็คือเปลี่ยนสถานะ แต่ว่าอุณหภูมิคงที่เห็นไหม สถานะของแข็งเป็นของเหลว อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเท่าเดิม เพราะฉะนั้นใช้สูตรไหน ใช้สูตรนี้ Q เท่ากับ เอ็ม แอล ใช้เมื่อสถานะเปลี่ยนอุณหภูมิคงที่ อ่ะ สูตรของเรา Q เท่ากับ เอ็ม แอล ใช่ไหมคะ ใช้เมื่อสถานะเปลี่ยนอุณหภูมิคงที่ ทีนี้ M ของเรากับ L ของเราคืออะไร มาดูในโจทย์ มวล สิบ กรัม สิบ กรัมในที่นี้ก็คือหน่วย หน่วยกรัมก็คือหน่วยของมวลคือ M ใช่ไหมคะ อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส เปลี่ยนเป็น น้ำอุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส จะต้องใช้พลังงานความร้อนเท่าใด กำหนดค่าความร้อนแฝงจำเพาะ ของการหลอมเหลวของน้ำเนี่ยมีค่า หนึ่งร้อย แคลอรี่ต่อกรัม ค่านี้ก็คือค่า L นั่นเอง ความร้อนแฝงจำเพาะ ได้ค่าแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มาแทนค่า M คือ สิบ กรัมใช่ไหมจากโจทย์ คูณกับ หนึ่งร้อย แคลอรี่ ต่อกรัม แทนค่ามาแล้ว เพราะฉะนั้น Q ที่เราหา ก็จะมีค่า เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยคูณสิบ ก็จะได้ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ ทีนี้หน่วยคืออะไร จากตรงนี้กรัมคูณอยู่กับหารอยู่ คูณอยู่กับหารอยู่ตัดกันได้ หน่วยของเราก็จะเหลือเป็นแคลอรี่ เสร็จแล้วตอบ หนึ่งพัน แคลอรี่นั่นเอง นี้นักเรียนอย่าลืมนะคะ สูตรนี้ต้องจำไปเองนะ เข้าไปในห้องสอบต้องจำไปเอง อย่าลืมว่าการหาปริมาณความร้อนมีสองกรณีก็คือ หนึ่ง ใช้เมื่อสถานะเปลี่ยนอุณหภูมิคงที่ใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล สอง กรณีที่สอง ใช้เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแต่ว่าสถานะไม่เปลี่ยน ใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T อืม ขอโทษด้วยนะ คือมันอาจจะฟังยากนิดนึง ครูไม่สบายเสียง มันก็อาจจะไม่ชัด แต่ก็ขอให้นักเรียนที่ดู แล้วก็ตั้งใจ ขอให้ทำข้อสอบได้ แล้วก็อ่านหนังสือในเล่มประกอบไปด้วย เพื่อจะทำข้อสอบข้อกา สู้ๆนะคะ